เขตแดนความเร็วแสงเยดเด แค่ชื่อท่าก็เท่บาดใจ ไหนลองดูสิ อะไรมันจะเท่ได้ถึงเพียงนี้ ซึ่งถ้าหากเราสามารถใช้ skill ที่เท่ขนาดนี้ในการสังหารศัตรูได้แล้วก็ มันจะต้องเป็นอะไรที่ cool เท่ และมันจะต้องสามารถ complete my life และก็เติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเราได้อย่างแน่นอน จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว พายุเงาโปรยดาบแล้วก็ปิดด้วยเขตแดนความเร็วแสง My life is complete เอาละจังหวะนี้ แช่น้ำแร่แล้วก็ตามด้วยเขตแดนความเร็วแสง Fabulous จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วเอ้ยแช่น้ำแร่แล้วก็ตามด้วยเขตแดนความเร็วแสง มีกาสตา แบบนี้ combo สุดเท่ต้องมาแล้ว เอาละ ดาบพิรุณโปรยแล้วก็ตามด้วยแรงพยาบาทฟันขาดสองท่อนแล้วก็ระเบิดความเร็วเสียงแล้วก็ปิดด้วยเขตแดนความเร็วแสงโอ้โหมันจะเท่ไปไหน เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ว่าแต่ว่าเอาไปใช้จริงนี่มันจะ work หรือเปล่าวะเนี่ย combo นี้ 1-1ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นใน war นี่ก็น่าจะเป็น combo ในฝัน เก๊กท่าชิบหายเลย combo พูดถึง war ก็มา เอาละอุ้ย เรียบร้อยล้ม เจ้าน่ะเชื่อในเขตแดนความเร็วแสงหรือไม่ นานี้ มี ranger อยู่ข้างหน้า เอาละอุ้ย แล้วเจ้าล่ะเชื่อในเขตแดนความเร็วแสงหรือเปล่า อีหยังวะ อ้าวนี่มันไม่ใช่ใครที่ไหน นี่มัน Big Crazy Boy Hey Big Crazy Boy You believe ในเขตแดนความเร็วแสงหรือเปล่า เขตสงเขตแสงอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่แสงโสมไฟ ขอโทษครับเพ่ ครับผมก็สำหรับ skill นินจาปลุกพลังที่เข้ามาใหม่นี่ก็ ถือว่าธรรมดาที่สุดในทุกๆตัวที่ผมเล่นมาเลยก็ว่าได้ แต่ก็พอเข้าใจได้ครับผม และผมเองก็เชื่อว่าผู้พัฒนาเขาเองก็น่าจะ รู้เหมือนกันครับว่านินจานี่มันเป็นยังไงแล้วก็มีอะไร คือนินจามันเป็นอาชีพที่แลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วครับผมตั้งแต่แรก คือมันมีทั้งล่องหน มีทั้ง CC ที่กว้างและอันตรายอย่างยมทูตตัดเสียน มีทั้งชิป F Number 1 อย่างดาบพิรุณโปรย แล้วก็ยังมี skill ที่แรงแรงอย่างอสุรพิษจู่โจมขนาดโนนหนึ่งยังเอาไม่อยู่ การที่เขาจะให้สกิลใหม่ที่มัน เวอร์วังแบบว่าเป็น super armor หรือว่ามี CC หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ดูจะโหดเกินไป คือบางคนอาจจะคิดว่าสกิลนี้มันเป็น iframe ไม่ใช่เหรอ จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็น iframe แค่ตอนมันถอยหลังแป๊บเดียว แต่ตอนมันเก็บดาบเพื่อทำ damage เนี่ย มันไม่ได้เป็น iframe มันไม่ได้เป็น super armor หรือมีเกราะป้องกันอะไรเลย เรียกได้ว่าตัวโล่งๆเลย แต่ถ้าว่าในส่วนของ damage ของสกิลนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียว 1,400 คูณ 7 อัตรา critical 50%ในส่วนของอัตราคริ 50%นี่คือไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดว่าเราใส่ add-on ให้สกิลก่อนๆหน้านี้ ซึ่งผมใส่อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดาบพิรุณโปรย ไม่ว่าจะเป็นพายุเงา สัก 20%มันก็จะกลายเป็น 70%แล้ว แล้วถ้าก่อนหน้านี้เราใช้อสรพิษจู่โจมมาอีก มันก็จะบวกเข้าไปอีก 18%เป็น 88%และเมื่อบวกกับอัตรา critical ของตัวละครเรา อัตราคริของสกิลนี้ก็แทบจะเป็นเกือบๆ 100% แล้วก็ยังมีอัตราความแม่นยำแถมมาด้วยอีก 4%เมื่อโจมตีสำเร็จก็จะลดอัตราหลบหลีกของคู่ต่อสู้ด้วยอีก 6%มีโจมตีล่างด้วย แล้วก็ยังมี CC ที่เป็นโอกาสติดทุบลง ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว และสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าสกิลใหม่อันนี้ของนินจาปลุกพลัง มันจะแลดูมีคุณสมบัติที่ธรรมดาที่สุดถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่ผมเล่น แต่มันก็เป็นสกิลที่ผมชอบที่สุดเลย นั่นเพราะว่า 1. มันมี damage ที่รุนแรงใช้ได้ เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าตัวอื่นๆแน่นอน 2. มันเท่ 3. เพราะมันคือนินจา ซึ่งเปรียบเสมือนกับแก้วตาดวงใจของเจ้าของช่องนี้ เรียกได้ว่ายังไงก็10เต็ม10แน่นอนสำหรับสกิลเขตแดนความเร็วแสงนี้ไม่ต้องมีข้อโต้แย้ง อ้อแล้วก็ขอขอบคุณกิลแครอทที่มาช่วยทดสอบสกิลในครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากครับ และในวันนี้กระผมเซน Hope ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ